การระงับความรู้สึกก่อนผ่าตัด ทีมวิสัญญีคือใคร และมีหน้าที่อะไรบ้าง วิสัญญีคือผู้ให้การระงับความรู้สึกโดยการให้ยาหรือการทำหัตถการต่างๆ เพื่อให้ท่านไม่รู้สึกเจ็บปวด หรือไม่สุขสบายระหว่างการผ่าตัด และเป็นผู้เฝ้าดูสัญญาณชีพของท่านอย่างใกล้ชิด เพื่อให้ท่านปลอดภัยตลอดจนเสร็จสิ้นการผ่าตัดค่ะ ก่อนการระงับความรู้สึกต้องเตรียมตัวอย่างไร ก่อนการผ่าตัดท่านจะได้รับการเยี่ยมประเมินจากทีมวิสัญญี โดยจะประเมินเรื่องปัญหาสุขภาพและความพร้อมในการระงับความรู้สึก โดยท่านจะต้องแจ้งข้อมูลดังต่อไปนี้ โรคประจำตัวและยาที่ต้องรับประทานเป็นประจำ รวมถึงอาหารเสริมสมุนไพรที่รับประทานเป็นประจำ การแพ้ยาหรืออาหารต่างๆ ข้อมูลการเจ็บป่วยของครอบครัว การสูบบุหรี่ และการดื่มแอลกอฮอล์ นอกจากนี้ยังต้องแจ้งเกี่ยวกับสุขภาพฟัน เช่นมีการโยกหรือการใส่ฟันปลอมหรือไม่ค่ะ การเตรียมตัวสำหรับการระงับความรู้สึก งดน้ำและอาหารอย่างน้อย 6-8 ชั่วโมงก่อนการผ่าตัด เพื่อลดความเสี่ยงการสำลักเศษอาหารเข้าปอด หากท่านไม่ได้ทำการงดน้ำงดอาหารตามที่กำหนด ท่านอาจถูกเลื่อนการผ่าตัดออกไปเพื่อความปลอดภัยต่อตัวท่านเอง งดการแต่งหน้าหรือทาสีเล็บ เพื่อประเมินการขาดออกซิเจนได้อย่างถูกต้องและรวดเร็ว หากท่านใส่ฟันปลอม คอนแทคเลนส์หรือเครื่องประดับต่างๆ ให้ถอดออกก่อนมาถึงห้องผ่าตัด ทำความสะอาดร่างกายให้เรียบร้อย ท่านจะได้รับการให้สารน้ำทางหลอดเลือดดำก่อนไปถึงห้องผ่าตัดค่ะ นอกจากนี้ ท่านควรฝึกหายใจและการไอ เพื่อลดการคั่งค้างของเสมหะและภาวะปอดแฟบหลังผ่าตัด โดยทำการสูดลมหายใจเข้าลึกๆทางจมูก และกั้นไว้ 2-4 วินาที จึงหายใจออกทางปากช้าๆทำเช่นนั้น 3 ครั้ง แล้วหายใจเข้าครั้งสุดท้ายให้ลึกเต็มที่ จากนั้นไอ 1 ครั้ง ถือว่าเป็น 1 ชุด ควรทำสม่ำเสมอ 3-5 ชุด ทุกๆ 1 ชั่วโมงค่ะ การระงับความรู้สึกแบบทั่วร่างกาย การดมยาสลบ คือการทำให้ท่านไม่รู้สึกตัวอยู่ในภาวะสลบ โดยการฉีดยาเข้าทางหลอดเลือดดำ และสูดดมยาสลบ เมื่อยาออกฤทธิ์ทั่วร่างกาย ทำให้ท่านไม่รับรู้สิ่งที่เกิดขึ้นและไม่รับรู้ความเจ็บปวดขณะผ่าตัด เมื่อท่านมาถึงห้องผ่าตัด ท่านจะได้รับการติดตั้งอุปกรณ์วัดสัญญาณชีพ และรับออกซิเจนทางหน้ากากออกซิเจน อีกทั้งได้รับการฉีดยาทางสายน้ำเกลือ หลังจากที่ท่านหลับแล้ว ท่านจะได้รับการใส่ท่อช่วยหายใจเข้าทางปาก เพื่อช่วยในการหายใจระหว่างผ่าตัดโดยทีมวิสัญญีแพทย์ ท่านจะหลับและไม่รู้สึกเจ็บปวดตลอดการผ่าตัด กรณีท่านที่ผ่าตัดไม่ซับซ้อน ไม่มีภาวะแทรกซ้อนระหว่างการผ่าตัด วิสัญญีแพทย์จะเป็นผู้ประเมินและปลุกท่านให้ตื่น หากท่านรู้สึกตัวให้ทำตามที่วิสัญญีแพทย์บอก เช่น ให้ลืมตา อ้าปาก และให้ท่านหายใจเข้าออกลึกๆช้าๆทางปาก ระหว่างนั้นจะมีการดูดเสมหะในท่อช่วยหายใจและในปากของท่าน หากวิสัญญีแพทย์ทำการประเมินแล้วว่าเข้าเกณฑ์การถอดเครื่องช่วยหายใจได้ วิสัญญีแพทย์จะถอดเครื่องช่วยหายใจให้ท่าน และส่งท่านไปสังเกตอาการที่ห้องพักฟื้นต่อไปค่ะ ในกรณีที่ผ่าตัดซับซ้อนมาก หรือท่านมีปัญหาทางด้านสุขภาพที่จำเป็นต้องใส่เครื่องช่วยหายใจ ต้องคาท่อช่วยหายใจไว้ก่อน หากท่านรู้สึกตัว ให้ท่านหายใจทางปากผ่านท่อช่วยหายใจ และไปสังเกตการที่ห้อง ICU ต่อไปค่ะ ภาวะแทรกซ้อนจากการดมยาสลบ ท่านจะมีอาการคลื่นไส้ อาเจียนหรือเวียนศีรษะ ในกรณีที่ใส่ท่อช่วยหายใจยาก อาจมีการเจ็บปวดในช่องปาก เช่น มีแผลบริเวณริมฝีปาก เจ็บคอ เสียงแหบ หากมีฟันโยกอาจมีโอกาสที่จะหลุดได้